อาจจะเกิดคำถามนะคะว่าข้อขัดแย้งที่มีขึ้นระหว่างฟิลิปปินส์และจีนรุนแรงขนาดไหนถึงขั้นที่จะต้องนำเรื่องนี้ไปสู่อนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศที่จริงความตึงเครียดเกิดขึ้นมาระยะใหญ่แล้วนะคะไม่ใช่แต่เฉพาะกับฟิลิปปินส์แต่ถ้าย้อนกลับไปมีหลายๆห้วงเวลาที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตนะคะที่นำไปสู่ความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ตั้งแต่เดือนมีนาคมคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปดที่มีเหตุปะทะกันระหว่างเรือของจีนและเวียดนามนะคะและเรือของฝ่ายเวียดนามจมมีคนเสียชีวิตไปถึงเจ็ดสิบสี่คนบริเวณหมู่เกาะสแปรดลีย์ค่ะ จากนั้นในปี สองพันเอ็ด กองทัพเรือฟิลิปปินส์กระจายไปที่หมู่เกาะสกาโบโรขัดขวางจีนในความพยายามที่จะพัฒนาสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะคะถัดมาในปี สองพันสอง ค่ะอาเซียนประกาศแนวทางปฏิบัติเพื่อเป็นแนวทางในการพูดคุยซึ่งจีนก็ส่งสัญญาณว่าจะเข้าร่วมพูดคุยด้วยนะคะแต่ว่าแนวทางปฏิบัติจนถึงขณะนี้ยังไม่ค่อยเกิดผลเท่าไหร่ค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเจ็ดปีที่แล้วจีนเสนอแผนที่เส้นประเก้าเส้นซึ่งวันนี้คำตัดสินของอนุญาโตตุลาการปฏิเสธเส้นประเก้าเส้นนี้ทางสหรัฐถัดมาก็บอกว่ามีความมีผลประโยชน์เกี่ยวกับทะเลจีนใต้ซึ่งสหรัฐให้ความสำคัญ จากนั้นเมื่อสามปีก่อนค่ะจีนประกาศน่านฟ้าของตนเองซึ่งยิ่งสร้างความตึงเครียด และเมื่อปีที่แล้วมีการเปิดเผยภาพสร้างลานบินที่หมู่เกาะสแปรดลีย์โดยจีนนะคะความยาวถึงสามกิโลเมตรซึ่งแสดงให้เห็นว่าจีนได้พัฒนาเกาะเทียมสร้างพื้นที่ขึ้นมาบริเวณน่านน้ำทะเลจีนใต้และสร้างความตึงเครียดอย่างมากโดยเฉพาะ ลานบินซึ่งมีความยาวถึงสามกิโลเมตรค่ะ สำหรับเส้นประเก้าเส้นที่ประเทศจีนได้พยายามที่จะอ้างกรรมสิทธิ์เหนือบริเวณทะเลจีนใต้คิดเป็นพื้นที่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในทะเลจีนใต้นะคะแต่วันนี้อนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศระบุแล้วว่าไม่มีผลในเชิงกฎหมายค่ะ สำหรับเส้นประเก้าเส้นก็จะดูตั้งแต่พื้นที่บริเวณไต้หวันมาถึงฟิลิปปินส์บรูไนมาเลเซียและเวียดนามนะคะนับดูและต่อๆกันก็จะเป็นพื้นที่ที่ทางจีนพยายามที่จะอ้างกรรมสิทธิ์ และก็จะเห็นว่ามีความทับซ้อนกับ ของน่านน้ำฟิลิปปินส์บรูไนมาเลเซียเวียดนามรวมถึงล่าสุดเกี่ยวข้องกับประเทศอินโดนีเซียด้วยนะคะซึ่งทำให้กลายเป็นความตึงเครียดในระดับภูมิภาคและประชาคมอาเซียนค่ะ และถ้าไปดูแผนที่ถัดไป ก็จะเห็น การพัฒนา ลานบินในหลายๆจุดตามเกาะแก่งต่างๆที่กระจายกันอยู่ตามพื้นที่ทะเลจีนใต้นะคะซึ่งแต่ละประเทศก็พยายามที่จะ สร้างสิ่งปลูกสร้างและพยายามที่จะอ้างกรรมสิทธิ์ค่ะ และก็จะได้เห็น การสังเกตว่าหรือว่าทรัพยากรใต้น้ำและก๊าซธรรมชาติต่างๆน่าจะมีอยู่อย่างมากนะคะซึ่งเป็นข้อสังเกตจีนปฏิเสธว่าไม่จริงแต่สำหรับหลายๆประเทศก็ พยายามที่จะระบุว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับทรัพยากรธรรมชาติใต้ท้องทะเลทำให้จีนมีความพยายามอย่างมากที่จะอ้างกรรมสิทธิ์นะคะและ เมื่อดูงบประมาณทางการทหารของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็จะอาจจะยิ่งเห็นบรรยากาศของความตึงเครียดที่หนักมากขึ้นโดยจีนมีการใช้งบประมาณสูงที่สุดในภูมิภาคเอเชียนะคะ และสำหรับผลของคำตัดสินที่ออกมาในวันนี้มีความหมายอย่างไรกับอาเซียนช่วงนี้ดิฉันจะสอบถามจากรองศาสตราจารย์ดรฐิตินันท์พงศ์สุทธิรักษ์ค่ะผู้อำนวยการการศึกษาความมั่นคงและนานาชาติคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ฐิตินันท์คะ
ครับรัตนภาครับ
อาจารย์คะตกลงแล้วอาเซียนยังพอจะมีกลไกที่จะนำไปสู่การพูดคุยระลอกใหม่เพื่อที่จะบรรเทาความตึงเครียดหลังจากที่มีคำตัดสินของศาลออกมาในวันนี้ไหมคะ
อาเซียนมีกลไกหลายประการครับมีมีหลายหลายหลายระดับ อย่างเดือนนี้ก็จะมีการ ประชุมระดับรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับแล้วก็มีการประชุมในต่อเนื่อง หลายระดับในหลายหมู่รัฐมนตรีด้วยกันรวมไปถึงผู้นำด้วยในช่วงปลายปี แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการตัดสินจาก วิทยาตุลาการของอังโคลสของสหประชาชาติที่ดูแลเรื่องกฎหมายในน่านน้ำเนี่ยในการน้ำทะเลเนี่ย อาจจะมีปัญหาเพราะว่าอาเซียนจะ ลงรอยกันลำบากครับฟิลิปปินส์ก็ยืนยันว่าจะยึดการตัดสินนี้แล้ว หมู่ประเทศเล็กๆนะครับที่ที่ฝักใฝ่หรือว่าเห็นใจจีนเนี่ยเราก็จะไม่เห็นด้วยนะครับเราเห็นแนวโน้มนี้มาหลายปีแล้วตั้งแต่ปีสองพันสิบสอง ก็จะสี่ปีแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นการตอกย้ำ ความแตกแยกแบ่งแยกของอาเซียน การที่จะลงรอยกันได้เลยฮะร่วมกันก็จะต้องพูดกันให้รู้เรื่องผมคิดว่าตอนนี้ปัญหาก็คือมาจากการตัดสินนะครับ จีนเขาก็จะไม่ถอยออกไปจากหมู่เกาะเทียมที่สร้างขึ้นมา แต่อาเซียนก็ต้องยอมรับว่ามันมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าให้จีนถอยออกไปจากเกาะเหล่านั้นเนี่ยนะครับก็จะลำบากจีนก็จะไม่ยอมแต่ก็ต้องรู้ว่าถ้าจะจะจะยึดครองไปมากกว่านี้นะครับอาเซียนก็ต้องมายอมเหมือนกันแต่ก็ต้องมาหาจุดที่จะจะเป็นการแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะเผชิญการประเมินสถานการณ์ในระยะสั้นอาจารย์ประเมินว่าจะนำไปสู่การเผชิญหน้าอย่างที่นักสังเกตการณ์หลายๆฝ่ายได้ประเมินกันไหมคะว่าดูเหมือนอุณหภูมิความตึงเครียดในระดับภูมิภาคจะสูงขึ้นหลังจากคำตัดสินออกมานะคะ
ในระยะเวลาเพราะฉะนั้นนะความตึงเครียดจะแน่นอนเพราะว่า จีนก็ไม่ไป นอกจากจะปฏิเสธไม่รับคำตัดสินนี้แล้วเนี่ยก็จะแสดงความไม่พอใจต่างๆนานาเราก็ต้องดูว่าจีนทำอย่างไร แต่ถ้าจะยากสุดนะครับก็จะประกาศ เอ ดี ไอ เอส ก็จะประกาศ อำนาจเหนือน่านฟ้านะครับของหมู่เกาะเหล่านี้ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มความตึงเครียดไปหลายระดับเลย ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องระวังว่าฟิลิปปินส์จะไม่ไม่มีปฏิกิริยาที่จะไป ใช้คำตัดสินนี้มาเป็นประโยชน์ของตัวเองเนี่ยเป็นเหตุ แต่ความตึงเครียดในระยะสั้นเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับว่าฟิลิปปินส์เขาจะ ใช้ชัยชนะครั้งนี้นะครับการตัดสินเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างไร แล้วก็จีนเนี่ยมีปฏิกิริยาอย่างไรนะถ้าเกิดจีนเขา ฟาดหัวฟาดหางเนี่ย ผมคิดว่าหลายๆฝ่ายต้องยอมอาจจะมาผ่อนแต่คนละก้าวนะครับให้เวลาจีนก็ทำใจนะเพราะว่าว่าเขาจะพูดยังไงได้บ้างไหม
ค่ะ เอาละค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ เป็นการประเมินสถานการณ์โดยอาจารย์ธิตินันท์นะคะต้องขออภัยคุณผู้ชมนะคะถ้าสัญญาณทางโทรศัพท์ไม่ค่อยราบรื่นค่ะ